ต่อแบตเตอรี่ หกโวลต์ สองก้อนเป็น สิบสอง โวลต์นะครับ สวัสดีครับ วันนี้มา วันนี้พร้อมกับฝนตกนะครับ พรำๆตกทั้งวันเลยนะครับ พอดีมีลูกค้านะครับ เอารถบังคับไฟฟ้าเด็กเล่นมาซ่อมนะครับ แล้วเปลี่ยนแบตไปนะครับ ก็เลยเอ๊ะลองทำคลิปแบบนี้ดูบ้างนะครับ การต่อแบตเตอรี่แบบอนุกรมกันนะครับ สองโวลต์ สองก้อนนะครับ ให้เป็น สิบสอง โวลต์นะครับ แต่ได้กระแสเท่าเดิมคือ สี่ แอมป์นะครับ ก็คือต่อตามรูปเลยครับ แบตเตอรี่ก้อนที่หนึ่งนะครับ สีแดงนี้ที่ผมเขียนนี่ ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมผมถึงเขียนนะครับ พอดีการเขียนมันจะช่วยให้จำง่ายขึ้นนะครับ จำง่ายนะครับ เอาต่อแบตเตอรี่ก้อนที่หนึ่งนะครับ ขั้วบวกนะครับ จะต่อไปไว้รอ เป็นเอาพุตที่ใช้งานนะครับ ตามนี้ ส่วนขั้วลบของก้อนที่หนึ่ง จะมาต่อกับขั้วบวกของก้อนที่สองนะครับ แล้วขั้วลบของก้อนที่สองนะครับ ก็เป็นเอาพุตเป็นขั้วลบเป็น สิบสอง โวลต์นะครับ บวก สิบสอง โวลต์นะครับ แต่กระแสจะได้เท่าเดิมคือ สี่ แอมป์นะครับ นี่คือการต่อแบบอนุกรมนะครับ ก็คือเรียงกันนะครับ ตามรูปครับ บวกก้อนที่หนึ่งเป็นเอาพุตนะครับ ไปเป็นบวกไว้รอใช้งานนะครับ ลบก้อนที่หนึ่งมาต่อบวกก้อนที่สอง ลบก้อนที่สองไปเป็นลบเอาพุตไว้ใช้งานตามรูปนี้นะครับ หก โวลต์บวก หก โวลต์จะได้ สิบสอง โวลต์นะครับ แต่กระแสจะเท่าเดิมก็คือ สี่ แอมป์นะครับ อันนี้คือ หก โวลต์ สอง ก้อน ต่อกันเป็น สิบสอง โวลต์นะครับ ใช้กับรถบังคับเด็กเล่นทั่วไปนะครับ ใช้กับมอเตอร์ สิบสอง โวลต์นะครับ เอาแล้วมาอีกแบบนึงนะครับ อันนี้แบบที่ต่อใช้กับจักรยานไฟฟ้าแม่บ้านนะครับ เป็นระบบ สี่สิบแปด โวลต์ สิบสอง แอมป์นะครับ แบตเตอรี่ก้อนที่แบตเตอรี่นะครับที่ สี่สิบแปด โวลต์น่าจะมี สิบสอง โวลต์ สี่ ก้อนนะครับ ตามรูปเลยต่อตามนี้นะครับ อธิบายนะครับ บวกก้อนที่หนึ่งไปรอเอาพุตเตรียมใช้งานเป็นบวกนะครับ แล้วก็ลบแบตเตอรี่ก้อนที่หนึ่งนะครับ มาเข้าบวกแบตเตอรี่ก้อนที่สองนะครับ ลบแบตเตอรี่ก้อนที่สองมาเข้าบวกแบตเตอรี่ก้อนที่สาม ลบแบตเตอรี่ก้อนที่สามไปเข้าบวกกับแบตเตอรี่ก้อนที่สี่นะครับ แล้วก็เอาพุทลบแบตเตอรี่ก้อนที่สี่นะครับ ไปเป็นลบ สี่สิบแปด โวลต์ตามรูปนี้นะครับ สิบสอง ก้อน สี่ โวลต์ได้ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ กระแสก็คือได้เท่าเดิม สิบสอง โวลต์นะครับ กระแสไม่เพิ่มนะครับ อันนี้ต่อคือต่อ สี่ แบตเตอรี่ สี่ ก้อน สิบสอง โวลต์ สิบสอง โวลต์ให้เป็น สี่สิบแปด โวลต์นะครับ จักรยานไฟฟ้าแม่บ้านจะต่อแบบนี้นะครับ คลิปนี้คนที่ทำเป็นแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ คนที่สนใจก็ลองศึกษาดูนะครับ ตามรูปนะครับ อันนี้ก็คือ สิบสอง โวลต์ สี่ ก้อนเป็น สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ต่ออนุกรมกันนะครับ กระแสจะได้เท่าเดิมนะครับ ตามรูปเลยนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้ถ้าใครดูและเป็นประโยชน์ก็ขอบคุณมากนะครับ แต่ใครที่ทำเป็นแล้วก็ไม่เป็นไรครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ